เกี๊ยวหมูเด้งห่มผ้า หก ไส้ จะเรียกว่าขนมจีบหมูเด้งก็ได้นะคะ ต้มได้ นึ่งได้ มีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆให้ด้วย เริ่มต้นป้าจะทำน้ำมันกระเทียมเจียวก่อนนะคะ นำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนแล้วใส่กระเทียมที่ตำแล้วลงไป ให้ความร้อนคนๆเป็นระยะจนกระทั่งตัวกระเทียมเหลืองสวย น้ำมันกระเทียมเจียวป้าจะเอาไว้ทาตัวเกี๊ยวหลังต้มหรือหลังนึ่ง ส่วนกระเทียมก็เอาไว้โรยบนเกี๊ยวก่อนกิน จะเก็บแยกตัวกระเทียมกับน้ำมันแยกกันก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวป้าจะใช้กินเลยนะ ก็จะเทรวมกันไปเลย พักตัวน้ำมันกระเทียมเจียวไว้ก่อน นำแผ่นเกี๊ยวมาใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เลือกแผ่นเกี๊ยวสำหรับนึ่งหรือสำหรับต้ม ถ้าไม่แน่ใจก็ลองถามคนขายดูก็ได้ค่ะ ปกติคนขายเขาจะรู้ว่าแผ่นเกี๊ยวตัวไหนสำหรับต้มสำหรับนึ่งหรือสำหรับทอด ในส่วนของหมูเด้งป้าจะใช้เป็นหมูเด้งสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาจากตลาดแถวบ้าน ถุงนี้ครึ่งกิโลห้าสิบบาท ก่อนจับหมูเด้งให้จุ่มมือในน้ำก่อนนะคะ หมูเด้งจะได้ไม่ติดมือมาก แบ่งหมูเด้งมาวางลงไปบนแผ่นเกี๊ยว เกี๊ยวหนึ่งแผ่นจะใส่หมูเด้งประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัมแล้วแต่ไส้ ไส้ไหนใช้หมูเด้งกี่กรัมจะมีอยู่ในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบท้ายคลิป ตัวหมูเด้งถ้าไม่อยากซื้อสำเร็จก็สามารถทำเองได้นะ ไส้แรกไส้ข้าวโพดง่ายสุดๆ ด้วยความขี้เกียจป้าใช้ข้าวโพดต้มแช่แข็งของแมคโคร น้ำหนักข้าวโพดที่ใช้ น้ำหนักไส้ต่างๆที่ใช้จะอยู่ในช่วงของต้นทุนวัตถุดิบท้ายคลิปนะจ๊ะ ทาน้ำที่ปลายเกี๊ยวสองด้านแล้วพับเข้าหากันไส้ที่สองเหมือนกับไส้แรกนะคะ แต่ว่าป้าจะเปลี่ยนจากตัวข้าวโพดต้มเป็นผักต้มแช่แข็งจากแมคโคร ไส้ที่สาม ไส้เห็ดเข็มทอง นำเห็ดเข็มทองที่ตัดรากและล้างแล้วมาวางลงไปบนหมูเด้ง ทาน้ำที่ปลายเกี๊ยวแล้วห่อ ถัดมาจะเป็นไส้ลูกชิ้นปลา ไส้ปูอัด ปูอัดป้าใช้ของเบนโตะนะตัวปูอัดเนี่ยป้าจะบี้หัวท้ายเขาให้ฉีกประมาณนี้ก่อนวางลงไปมันจะดูใหญ่ๆขึ้น ไส้สุดท้ายไส้กรอกป้าใช้ไส้กรอกของหมูอร่อยครึ่งชิ้นนะคะ อันนี้ป้าผ่าไส้กรอกแบ่งครึ่งตามแนวยาวนะ ถัดมามาดูวิธีการนึ่ง นำน้ำมันกระเทียมเจียวทาบนใบตองที่จะใช้รองตัวเกี๊ยว ไม่ได้ทำน้ำมันกระเทียมเจียวใช้น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้นำเกี๊ยวที่เตรียมไว้จุ่มน้ำแล้ววางเรียงลงไปบนซึ้ง นึ่งเกี๊ยวบนน้ำเดือดใช้ไฟแรง สิบ นาทีหรือจนกระทั่งหมูด้านในสุก ทาน้ำมันกระเทียมเจียวเคลือบเกี๊ยว เกี๊ยวแต่ละชิ้นจะได้ไม่ติดกัน เวลานึ่งบางครั้งไส้กรอกหรือลูกชิ้นมันจะพองตัวขึ้นแล้วไปดันเกี๊ยวให้ขาด ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเรามีหมูเด้งช่วยยึดติดเกี๊ยวกับตัวไส้ต่างๆเข้าด้วยกัน เวลาเสิร์ฟโรยกระเทียมเจียว ผักชีต้นหอมตามชอบ ถ้าจะต้ม พวกไส้ต่างๆที่มันจะหลุดง่าย เช่นข้าวโพด หรือว่าผักสามสี แนะนำว่าให้นำมาคลุกๆกับตัวหมูเด้งก่อน ก่อนที่จะไปใส่บนเกี๊ยว ตัวที่เป็นไส้เห็ดเข็มทอง ป้าจะแบ่งหมูเด้งบางส่วนมาแปะที่ด้านบนเห็ดด้วยค่ะ เพื่อช่วยยึดติดเห็ดไม่ให้ลอยไปลอยมาในระหว่างที่ต้ม สำหรับการต้ม ต้มน้ำให้เดือดเบาๆ ไม่ต้องให้เดือดจัด ไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ แล้วหย่อนแผ่นเกี๊ยวลงไป ต้มจนกระทั่งเกี๊ยวสุกลอยตัวขึ้นมาแล้วต้มต่ออีกสักครู่จนกระทั่งหมูด้านในสุก ดูให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีเจ้าไส้เห็ดเข็มทองที่จะลอยตัวตั้งแต่เริ่มหย่อนลงไปเลย ถ้าไม่แน่ใจว่าหมูด้านในสุกหรือยัง ก็ลองเอาขึ้นมาสักหนึ่งชิ้นแล้วผ่าดูก็ได้นะจ๊ะ การต้มเกี๊ยวถ้าต้มนานเกินไปแผ่นเกี๊ยวมันจะเละยุ่ย แต่ถ้าต้มน้อยเกินไปก็จะเจอปัญหาไส้ด้านในไม่สุกนะจ๊ะ เมื่อสุกดีแล้วตักขึ้นสะบัดให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำไปคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียว หรือจะใช้เป็นน้ำมันงาก็ได้ ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นถ้าเป็นไส้หมูเด้งไส้กรอก สามบาทสามสิบสาม สตางค์ ไส้หมูเด้งลูกชิ้นปลา สามบาทยี่สิบ สตางค์ ไส้หมูเด้งเห็ดเข็มทอง สามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ไส้หมูเด้งข้าวโพด สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ไส้หมูเด้งปูอัด สามบาทสี่สิบห้า สตางค์ ไส้หมูเด้งผักรวม สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าน้ำจิ้มค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น ถ้าจะขายขายชิ้นละกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าป้าจะขายชิ้นละ แปดถึงสิบ บาท ป้าแพงเวอร์ อืม ถ้าคิดว่าแพงไปก็สามารถคิดต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างให้เรียบร้อย บวกกำไรที่พอใจเราก็ตั้งราคาขายได้เองนะจ๊ะ ที่ป้าจะตั้งราคาเผื่อไว้เท่านี้เนี่ย เพราะว่าเผื่อในส่วนของค่าน้ำจิ้มด้วย ยิ่งถ้าใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช้มะนาวสด ต้นทุนมันจะค่อนข้างสูงหน่อย ถ้าใครใช้เป็นน้ำจิ้มขนมจีบ สูตรที่ใช้ซีอิ๊วดำอะค่ะ อันนั้นต้นทุนค่าน้ำจิ้มมันก็จะต่ำลงมานะ ดังนั้นในเรื่องของราคาขายปรับเอาเองตามความเหมาะสมได้เลย ถัดมามาดูวิธีการทำน้ำจิ้มซีฟู้ด นำวัตถุดิบทุกอย่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ เทรวมกันแล้วนำไปปั่น ตัวน้ำจิ้มเมื่อตั้งทิ้งไว้ สีเขาจะค่อยๆดูอมเหลืองมากขึ้น ถ้าอยากจะหลอกตานะคะ แนะนำให้หยดสีผสมอาหารสีเขียวเพิ่มลงไปเล็กน้อย คือมันก็จะเหลืองขึ้นอยู่ดีนะ แต่ว่าก็จะได้สีผสมอาหารมาช่วยหลอกตานิดนึง และนี่คือหน้าตาของน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ได้ก่อนใส่สีผสมอาหารจ้า รสชาติแซ่บมาก ถ้าใครไม่กินเผ็ด ลดปริมาณพริกลงเด้อ